ในคืนเดือนมืดสนิท ความเงียบงันปกคลุมหมู่บ้านริมแม่น้ำ เสียงจักจั่นที่เคยก้องกังวานกลับแผ่วเบา ราวกับถูกกลืนไปในความมืด เหลือเพียงเสียงกระแสน้ำที่ไหลเอื่อย ชาวบ้านแถบนี้มีความเชื่อแปลกประหลาดที่สืบทอดกันมา พวกเขาเรียกแม่น้ำสายนี้ว่า แม่น้ำที่มีชีวิต สายน้ำที่ดูเงียบสงบกลับซ่อนความลับเอาไว้ มีคำเล่าขานว่า ผู้ใดที่ลงไปเล่นน้ำในยามวิกาล จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา มาสิ มานี่สิ เสียงนั้นล่องลอยตามกระแสน้ำ เหมือนเสียงแหบพร่าของคนที่อยู่ไกลแสนไกล แต่ในขณะเดียวกันกลับชัดเจนราวกับดังอยู่ข้างหู ใครก็ตามที่เผลอขานรับเสียงนั้น หรือหันไปมอง จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำนานเริ่มต้นจากเหตุการณ์ในอดีต เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งตัดสินใจขุดลำน้ำเพื่อขยายพื้นที่สำหรับปลูกพืชผล พวกเขาไม่สนคำเตือนของผู้เฒ่าว่า น้ำมีเจ้าของ อย่าลบหลู่ อย่ารุกล้ำ หลังจากงานขุดเริ่มต้นขึ้น สิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นตามมา วันแรกมีคนงานพบรอยมือเล็กๆ ที่เปื้อนโคลนอยู่ริมตลิ่ง ที่ยังไม่ได้มีใครลงไปเลย วันต่อมา คนงานคนหนึ่งหายตัวไปกลางดึก โดยที่เรือยังลอยอยู่กลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำนั้นมีบึงน้ำที่กว้างแห่งหนึ่ง เป็นที่ที่ชาวบ้านขนานนามว่าบึงมรณะ เพราะมันลึกเกินกว่าจะหยั่งถึง แม้แต่ดวงอาทิตย์ในยามเที่ยง ก็ไม่สามารถส่องแสงทะลุความมืดของน้ำได้ ชาวบ้านผู้สูงอายุเล่าว่า เมื่อครั้งยังเด็กเคยเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้ฝันร้ายจนถึงวันนี้ ตอนนั้นเขากับเพื่อนพายเรือเล่นในบึง ขณะที่พวกเขาส่งเสียงหัวเราะอย่างร่าเริงอยู่นั้น จู่ๆ เพื่อนคนหนึ่งก็ก้มลงมองน้ำด้วยความตื่นตระหนก ก่อนจะกรีดร้องสุดเสียงว่า เฮ้ย มีคนอยู่ข้างล่าง มันคือเงาดำที่เหมือนคนกำลังจ้องขึ้นมาจากใต้เรือ ที่ชัดเจนจนแน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ตาฝาด พวกเขาจึงรีบพายเรือหนีสุดชีวิต แต่เสียงน้ำกระเพื่อมก็ตามหลังเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างไล่ล่าพวกเขา หลายสิบปีต่อมา นายคมชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ได้ตัดสินใจทดลองใจกล้าด้วยการพายเรือไปกลางบึงในคืนเดือนมืด เขาต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนในหมู่บ้านเห็นว่าสิ่งที่เล่าขานกันมาเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก เมื่อเขาพายเรือมาถึงกลางบึง อากาศเย็นเยือกขึ้นอย่างน่าประหลาด ทั้งที่เป็นคืนหน้าร้อน เขาส่องไฟฉายไปรอบๆ และเห็นเพียงหมอกบางๆ ที่ลอยเอื่อยๆเหนือผิวน้ำ จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบา เสียงนั้นดังมาจากหัวเรือ เขาหันไป และเห็นเด็กหญิงในชุดขาวเปียกโชก ที่กำลังก้มหน้าร้องไห้อยู่ น้ำจากตัวเธอหยดลงบนเรือเสียงดัง แปะ แปะ เขาตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจจนพูดอะไรไม่ออก ก่อนที่เด็กหญิงจะเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเธอแดงฉานเหมือนเปลวไฟ พร้อมกับพูดว่า หนีไป ก่อนที่จะสายเกินไป แต่แทนที่นายคมจะเชื่อคำเตือน เขากลับยิ้มเยาะและพูดว่า โอ้ แค่หลอนประสาทนะสิ เขาพายเรือต่อไปโดยไม่สนใจอะไรเลย เมื่อเรือของนายคมเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในกลางบึง ความเงียบงันแปลกประหลาดก็เข้าครอบงำ เสียงแมลงที่เคยดังก็เงียบหาย เหลือเพียงเสียงน้ำที่กระเพื่อมเบาๆ เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง นายคมเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงจากพายของเขา ทุกครั้งที่เขาจ้วงพายลงน้ำ มันเหมือนมีบางสิ่งยึดมันไว้ ราวกับเงาดำใต้น้ำพยายามจะลากเขาลงไป เขาส่องไฟฉายลงไปและเห็นเงาร่างจำนวนมากเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ใบหน้าขาวซีดปรากฏขึ้นทีละใบจากเบื้องล่าง พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ดูเหมือนคนที่จมน้ำจนสภาพเน่าเปื่อย ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเขา นายคมพยายามหันเรือกลับ แต่สายลมเย็นจัดพัดมาปะทะจนเรือโคลงเคลง เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากใต้บึง มันหมุนรอบเรือ เหมือนกำลังเล่นสนุกก่อนที่สิ่งนั้นจะดึงเรือของเขาลงไป เช้าวันรุ่งขึ้น มีเพียงเรือของนายคมที่ลอยเปล่าอยู่กลางบึง รอยมือเปื้อนโคลนและรอยขีดข่วนปรากฏทั่วลำเรือ ราวกับมีคนมากมายเกาะมันไว้ก่อนที่เรือจะถูกทิ้งให้ลอยลำ อีกเหตุการณ์หนึ่ง ในคืนเดือนหงาย มีเด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเห็นเด็กหญิงในชุดแดงยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำ เธอหัวเราะเบาๆ และโบกมือเรียกเขา เด็กชายลังเล แต่ถูกความอยากรู้อยากเห็นพาเดินไปหาเธอ เขาเล่าว่าเมื่อเดินเข้าไปใกล้ ร่างของเด็กหญิงค่อยๆจางหายไปในอากาศ แต่เสียงหัวเราะก็ยังคงดังอยู่เบื้องหลัง เขาหันกลับไปและพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมบึงที่ไม่มีทางเดินกลับ ตำนานแม่น้ำนี้ยังคงดำเนินต่อไปในความทรงจำของคนรุ่นหลัง บางครั้งมันปรากฏในเสียงกระซิบ บางครั้งเป็นเงามืดในน้ำ ชาวบ้านยังคงเตือนกันเสมอว่า อย่าอยู่ใกล้แม่น้ำในยามค่ำคืน เพราะเจ้าของน้ำยังเฝ้ามองอยู่เสมอ และจนถึงทุกวันนี้ น้ำในบึงยังคงดำมืด และดวงจันทร์ไม่เคยส่องแสงไปถึงที่นั่น